ทรงเกียรติอย่างนี้ น้องจี้ขอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอจอมพระท่านค่ะ และน้องจี้
ไม่ได้
ถ้าหากน้องจี้
น้องจี้จะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ธิดาจอมพระในค่ำคืนนี้น้องจี้จะสืบสานและสานต่อพัฒนา และสืบสานทางช่องทาง TikTok น้องจีจี้ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 33,624 คนค่ะ สุดท้ายนี้น้องจีจี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอขอบพระคุณค่ะ
ไปค่ะ
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองค่ะ
เอาเอาตัว
ไอ้คุณทำไมได้หนึ่งสิ
เอาทำไมอ่ะหามามา
อะไร
อ่ะทำคอนเทนต์แล้วไปกัดขาจินอ่ะกัด
มา
ขอถามหมายเลขหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นไม่ได้คุณจะเกิดมาเป็นคนไหมคะ
อุ๊ยจบหมดคำถามค่ะ
น้องจีจี้รู้สึกว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะน้องจี
เป็นคำถามที่สร้างสรรค์มาก
ขอเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนและเป็นคนที่มีความจิตใจดี น้องจีจี้ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยว
หาเสียงแล้วเว้ย
ของดีอำเภอจอมพระและขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาชื่นชมกับปราสาทจอมพระ
เออ
งานปู่ตาจอมพระ งานของดีอำเภอจอมพระและในที่สุดนี้สุดท้ายนี้น้องจีจี้ขอขอบคุณ ชาวอำเภอสนม ชาว
จอมพระค่ะ
น้องจีจี้
จบค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
อ่ะนี่น้องอะไรคะ แนะนำตัวหน่อย น้องดุกดิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางสาวอาริยาสายหงส์บ้านผือค่ะ
เสียงสองบอก
M2
ไม่เอาเบอร์สอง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 
ด้วยสังคมบ้านผือกิจกรรม
กิจกรรม
กิจการล้วนๆทุกอย่างบ้าน
ทำไมง่วงนอนด้วย
บ้านวัดโรงเรียน Energy
บ้านกี่เปอร์เซ็นต์
ด้วยความเป็นครูอยากให้มีบ้าน มีวัด มีโรงเรียน รวมด้วยช่วยกันค่ะ บ้านคืออะไรคะ บ้านหมู่บ้านมีอะไรที่สนับสนุนบ้างคะไส้กรอกที่อร่อย
เราลาหรือเราในใจ
ไส้กรอกที่อร่อย
ของดีของดี
ขอบคุณพี่
ของดีบ้านพื้
อร่อย
ตีนไก่ถือช้อนช้อน
ชุมชนคืออะไร
ชิมอาชิมตีนก่อน
ชุมชนคือร่วมด้วยช่วยกัน ชุมชนคือร่วมด้วยช่วยกัน ฉันเธอและคุณ ชุมชน วัด วัดคืออะไรคะ
วัดคือตาเอ๋
เรา
นางงามหรือนักพัดเนี่ย
เรา
นางงามหรือนักพัด
ด้วยเราช่วยและเราช่วยกัน ไม่มีใครบกพร่องอะไรใดๆทั้งนั้นค่ะ บ้านวัด
โรงเรียน สถาบันครอบครัว
กัน
เออ
ร่วมด้วยช่วยกัน คือตำบลบ้านผือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณค่ะด้วย
ขอขอบพระคุณ
มีคำถามไหมคะ
ใครมีคำถามคะ
เมื่อกี้ไม่ได้
ไม่ถามไม่กล้าถามแล้วยังค่ะพี่ยังค่ะใครมีปัญหา
ใคร
เมื่อกี้ควรจะตอบเรื่องแล้ว
ขออนุญาตถามค่ะ
ถามค่ะ
บ้านวัดโรงเรียนคุณอยากเป็นอะไรคะ
บ้านวัดโรงเรียน
เราอยากจะเป็นทั้งสามอย่างค่ะ
เลือกได้อย่างเดียว
บ้าน
เรียกได้อย่างเดียว
เรา
แล้วแต่ไม่แล้วแต่
ได้ open
โอเคแล้วแต่ตอบได้เลย
เราอยากเป็นอะไรในสังคมใบนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากเป็นอะไรวัดบ้านโรงเรียน
อ่ะ
เราอยากเป็นโรงเรียนค่ะ
ตอบให้ตรงประเด็น
โรงเรียนคือศูนย์รวมของบ้านเป็นวัด
เป็นบ้านค่ะนอนนอนสบายค่ะ
บ้านเราถ้าถามว่าเราอยากเป็นอะไรคะระหว่างบ้านวัดโรงเรียน
อยากเป็นเกย์
เราอยากเป็นทุกอย่างค่ะ เราอยากเป็นบ้าน บ้านที่พักพิงให้สำหรับครูสำหรับนักเรียน วัดคืออะไรคะ เราคืออยากเป็นความ
วัดคือบวร
ให้กับเด็ก
ในศรัทธาในศรัทธา
เอาเลยเหรอหมายเลข
เราอยากเป็นความ
8รอก่อนนะหมายเลข
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอ่ะข้อ5เนี่ยตอบเลย
หมายเลข3รอนานแล้วน่ะ
ความอบอุ่นให้กับเด็กน้อย
เขาเกิดมา
แม้กระทั่งความอบอุ่นที่นั้นไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่
เอ้า
ไปนอนไม่
ไม่
แก่
ไม่เขาบอกว่าเขาไปหา
แต่
กระเป๋าอยู่ไหม
เราค่ะ
กระเป๋าไปแล้ว
ไปแล้ว
พร้อมที่จะเป็นความอบอุ่น
เด้อ